สวัสดีครับ EP 25 ของ Quality Weekly นะครับ ก็ทิ้งช่วงจากตอนที่แล้วไปกว่า 1 เดือนเลย เพราะว่า เดือนสุดท้ายของปีงบประมาณนี่ภารกิจรัดตัวจริงๆนะครับแล้วอาจจะต่อเนื่องมาจนถึงต้นเดือนตุลาคม เข้าสู่ปีงบประมาณใหม่แล้วด้วยนะครับ แต่ว่าการสื่อสารในลักษณะนี้ก็คงจะพยายามให้มี ต่อเนื่องต่อไปเท่าที่ จะทำไหวนะครับ ก็ ใน EP 24 นะครับ หลายท่านอาจจะลืมไปแล้วก็ได้นะครับ อาจจะต้องกลับไปเปิดคลิปดูเราได้สรุปเป็น summary ของการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ในปีงบประมาณ 67 ที่ผ่านมานะครับใน 4 เป้าประสงค์ในมิติการพัฒนาองค์กร หรือว่า learning and growth หรือว่าบางตำราจะเรียกว่าเป็น organizational capacity อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็เราว่าไปแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธรรมาภิบาลเรื่องของ การปรับปรุงกระบวนการเรื่องนวัตกรรมนะครับ เรื่องของข้อมูลแล้วก็เรื่องขององค์ความรู้นะครับ มาถึงเป้าประสงค์ที่ 567 ก็จะอยู่ ใน มิติ internal process หรือว่าเราใช้คำว่าประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ ก็เรียนว่าการสรุปภาพรวมเหล่านี้เกิดขึ้นตามผลการประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นะครับที่ประชุมกันไปเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ติดตามผลมาจนถึงรอบ 9 เดือนในเวลานั้น ก็ในเป้าประสงค์ที่ 5 นะครับ การมีระบบบริหารที่มุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ ก็มีเรื่องของการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์เป็นหัวใจสำคัญอยู่แล้วนะครับ ยังคงมีเรื่องของการจัดทำแผนปฏิบัติราชการ เพื่อจะใช้ในการ drive เรื่องโครงการสนับสนุนยุทธศาสตร์ต่างๆ ถ่ายทอดตัวชี้วัดให้กับหน่วย แล้วก็มีการรายงานผ่านระบบของเรามานะครับ เน้นย้ำครับว่าการรายงานรอบ 12 เดือนในปีงบประมาณ 67 นะครับ ตัวชี้วัดต่างๆ ทั้งในส่วนของหน่วยปฏิบัติ ที่ได้รับการถ่ายทอดตัวชี้วัด หรือว่าหน่วยที่เป็นเจ้าของโครงการเอง ก็ขออนุญาตให้รายงานผลตามกำหนดนะครับ เพราะว่าเราจะต้อง รีบสรุปผลแล้วก็พยายามจะทำแผนในปี 68 ให้เร็ว เนื่องจากว่าบางโครงการอาจจะยังมีความต้องการใช้งบประมาณ และไม่ได้เสนอของงบประมาณ เอาไว้ในส่วนของงบประมาณเงินรายรับปี 68 ที่มีการพิจารณามี อนุมัติมาเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ก็คงต้องมาใช้ในส่วนของ ปีงบประมาณปี 68 เพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของเงินรายรับกันต่อไป ซึ่งต้องเร่งรัดพอสมควรนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ยุทธศาสตร์นี้สิ่งที่เป็นการดำเนินการมาตั้งแต่ปีงบ 67 ก็คือเรื่องของยุทธศาสตร์ของหน่วย คงต้องเน้นย้ำด้วยนะครับว่าเป็นสิ่งที่จะถูกนำมาใช้ในการพิจารณาในการตัดสินใจ การจัดสรรทรัพยากรต่างๆ แก่หน่วยเพิ่มขึ้นดังนั้นได้มีการส่งเสริมให้หน่วยมีตัวชี้วัดให้หน่วยได้จัดทำยุทธศาสตร์ของท่านไปแล้วในกลุ่มเป้าหมายอย่างโรงพยาบาลกองทัพบกเป็นต้น ซึ่งในเบื้องต้นก็ต้องถือว่าทุกหน่วยได้มียุทธศาสตร์ของหน่วยที่ชัดเจนมากขึ้น แต่ว่าน่าจะต้องมีการทบทวนให้เกิดความสมบูรณ์ต่อไปนะครับ อีกหนึ่งเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเป้าประสงค์นี้ก็คือการปรับโครงสร้างครับในส่วนของกรมแพทย์ทหารบกเอง มีอนุมัติออกมาตั้งแต่เดือนสิงหาคมแล้วนะครับ แต่ในช่วงนั้นก็ยังไม่ได้มีการสื่อสารกันมากนักเนื่องจากว่ามีภารกิจต่างๆ ตอนนี้อาจจะเริ่มเห็นชัดขึ้นอย่างเช่น ใน อนุมัติการแบ่งมอบหน้าที่ของท่านเจ้ากรมแพทย์ทหารบกแก่ท่านรองเจ้ากรมแพทย์ทหารบกทั้งสองท่านก็จะมีการกล่าวถึงหน่วยใหม่ นะครับจริงๆก็เป็นหน่วยที่ rebrand ก็คือกองพัฒนาระบบราชการจริงๆก็คือสำนักงานยุทธศาสตร์ที่ผมปฏิบัติหน้าที่อยู่เนี่ยแหละครับก็เป็นการแปรสภาพจากสยศจะกลายไปเป็นกพรนะครับกองพัฒนาระบบราชการซึ่งจริงๆแล้วภารกิจไม่ได้เปลี่ยนแปลงเพราะว่าโดย การจัดตั้งสยศขึ้นมาในคราวแรกก็มุ่งเน้นภารกิจ2ด้านทั้งในเรื่องของการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของกรมแพทย์ทหารบกและก็การพัฒนาระบบราชการทั้งในกรอบของกองทัพบกและในกรอบของกรมแพทย์ทหารบกเองนะครับ ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ในส่วนของกพรเนี่ยกองพัฒนาระบบราชการก็คงจะยังมีบทบาทไม่แตกต่างไปจากสำนักงานยุทธศาสตร์นะครับผู้ปฏิบัติงานในช่วงแรกก็คงจะไม่แตกต่างเช่นเดียวกัน แต่ว่าเป็นการสร้างโครงสร้างเพื่อที่ว่าในอนาคตจะสามารถมีกำลังพลมาปฏิบัติงานกันได้มากขึ้นนะครับนอกจากนี้แล้วยังมีเรื่องของ กองเทคโนโลยีสารสนเทศและสถิติเป็นกองใหม่ที่จะเกิดขึ้นตามอนุมัติโครงสร้างเพื่อพลาด้วยนะครับเป็นกองปฏิบัติการที่จะดึงเอาเรื่องของงานด้านเทคโนโลยีสารสนเทศด้าน IT นะครับรวมทั้งเรื่องของระบบข้อมูลสถิติต่างๆในอนาคตเราอยากจะให้เกิดเป็น Big Data ที่ดูแลโดยหน่วยงานนี้เป็นหลักนะครับก็คงเป็นแผนระยะยาวที่จะต้องดำเนินการต่อไปซึ่งไม่ใช่เฉพาะการดูแลระบบ IT ของกรมแพทย์จะเห็นว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของหน่วยสายแพทย์ในภาพรวมในเรื่องของแผนพัฒนาต่างๆต่อไปด้วยนะครับเรื่องของมาตรฐานข้อมูลก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่คงจะต้องเกิดขึ้นโดย หน่วยงานใหม่นี้นะครับก็ แจ้งให้ทุกท่านได้ทราบนะครับในเรื่องของโครงสร้างด้วยมาถึงเป้าประสงค์ที่6นะครับการ จัดการพัฒนาและสร้างความผูกพันแก่กำลังพลอย่างเป็นรูปธรรมถือว่าเป็นเป้าประสงค์ที่ มีความท้าทายมากเพราะว่าเป็นปัญหาใหญ่ของพวกเราหน่วยสายแพทย์นะครับโดยเฉพาะเรื่องของปัญหาการลาออกใน บางกลุ่มอาชีพที่เห็นชัดเจนมากๆอย่างเช่นน้องๆพยาบาลเป็นต้นนะครับก็คงเป็นเรื่องของการสร้างความผูกพันทำอย่างไรจึงจะทำให้เรารักษากำลังพลที่ถือว่าเป็น บุคลากรที่มีคุณค่าของเรานะครับไว้ในหน่วยงานให้ได้ก็ไม่ง่ายเพราะว่าเป็นสิ่งที่บางเรื่องเราควบคุมได้ยากนะครับดังนั้นก็คงเป็นเรื่องที่กรมแพทย์ทหารบกคงจะต้องพยายามต่อไปอันนี้ได้เขียนเอาไว้ในตัวชี้วัดระดับเป้าประสงค์นะครับว่าปัญหาการลาออกเป็นสิ่งที่เราต้องพยายามลดต่อไปนะครับนอกจากนี้ทั้งในด้านการจัดการการพัฒนาก็คงได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากนโยบายของท่านเจ้ากรมแพทย์ทหารบกท่านที่แล้วนะครับทั้งเรื่องของการพยายามจะสร้าง career path ก็ดีซึ่งก็คงจะไปพันกับเรื่องของการสร้างความผูกพันด้วยแล้วก็เป็นการจัดการกำลังพล รวมทั้งการพัฒนาอย่างเช่นการมีหลักสูตรผู้บริหารสายแพทย์เกิดขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็คงต้องพยายามมองว่าจะสานต่อไปอย่างไรเพราะว่าถ้าดูจากผลการประเมินของผู้เข้ารับการอบรมนะครับผู้เข้ารับการศึกษาในหลักสูตรนี้ท่านผู้บังคับหน่วยที่มา เข้าหลักสูตรนี้ก็ผลประเมินออกมา มองว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับก็คงต้องดูว่าเราจะเดินต่ออย่างไรในส่วนนี้ครับในเป้าประสงค์ที่7นะครับหลังจากว่าด้วยเรื่องของคนไปแล้วก็เป็นเรื่องของเงินกับของนะครับก็คือการมีสิ่งอุปกรณ์และงบประมาณที่เพียงพอตามบริบท ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่ท่านเจ้ากรมแพทย์ทหารบกท่านปัจจุบันเมื่อปีที่แล้วที่ท่านเป็นรองเจ้ากรมแพทย์ ท่าน ดูแลในส่วนนี้ก็เห็นชัดนะครับเป้าประสงค์นี้เขียนเอาไว้ชัดเจนว่าการมีเงินของอย่างเพียงพอตามบริบทเพราะฉะนั้นก็ต้องเอาบริบทซึ่งก็คือยุทธศาสตร์ของหน่วย มาเกี่ยวข้องด้วยได้มีคณะกรรมการที่พิจารณาเรื่องนี้มากขึ้นนะครับเราต้องการให้หน่วย ได้มีเครื่องมือแพทย์มีสิ่งอุปกรณ์ที่เพียงพอนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหน่วยก็คงจะต้องมีทิศทางที่ชัดเจนเพื่อให้ เครื่องมือแพทย์เหล่านั้นได้ถูกใช้งานอย่างคุ้มค่าด้วยนั่นเองนะครับนอกจากเรื่องนี้แล้วนะครับในส่วนของเทคโนโลยีสารสนเทศว่าด้วยเรื่องของ ระบบ IT ต่างๆนะครับก็ อนาคตอาจจะมีกองใหม่ที่จะมาดูแลนะครับแต่ตอนนี้ก็คงต้องถือว่าเรามีการขับเคลื่อนไปในบางส่วนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของมาตรฐานนะครับเพราะว่าเราเริ่มนำมาตรฐาน HAIT หรือว่า HAIT Plus มาเป็น ตัวชี้วัดเพื่อให้หน่วยได้พยายามเดินหน้าไปในปีแรกอาจจะเป็นการประเมินตนเองนะครับนำมาตรฐานมาศึกษาแล้วก็ประเมินตนเองแต่ก็มีบางหน่วยที่ได้เข้าสู่กระบวนการประเมินหลังจากที่เรามีโรงพยาบาลค่าย วชิราวุธเป็นหน่วยแรกที่ผ่านมาตรฐาน HAIT ไปตั้งแต่ปีงบประมาณก่อนหน้านะครับปีงบประมาณ66แล้วก็ เริ่มมีหน่วยที่เข้าสู่การประเมินแล้วก็น่าจะมีหน่วยที่ผ่านมาตรฐานนี้เพิ่มเติมนะครับซึ่งเรื่องนี้จริงๆกองทัพบกก็ให้ความสำคัญนะครับกำลังจะกำหนดให้โรงพยาบาลกองทัพบกนั้นเป็นหน่วยเป้าหมายนะครับในการที่จะต้องมีระบบด้านความปลอดภัยของเทคโนโลยีสารสนเทศ ตามมาตรฐานซึ่งก็คือมาตรฐาน HAIT นี่แหละครับก็จะมีสิ่งที่มา top down มากขึ้นนอกจากเป็นความริเริ่มของเราตามแผนยุทธศาสตร์แล้วนะครับอันนี้ก็เรียนให้ทราบว่าจะต้อง มีการดำเนินการต่อในปีงบประมาณ68ต่อไปครับต่ออีกสัก3เป้าประสงค์กันแล้วกันนะครับเพราะว่าในมิติเรื่องของคุณภาพที่เรามองทั้งในส่วนของผู้รับบริการแล้วก็มองถึงกระบวนการที่เป็น core process ที่เป็น เรียกว่าเป็นภารกิจของเราก็คือการให้บริการทางการแพทย์ในเป้าประสงค์ผู้รับบริการพึงพอใจสูงสุดเนี่ยเรามีเรื่องที่ดำเนินการชัดเจนในปี 67 นะครับปีงบประมาณ 67 ที่ผ่านไปก็คือการให้บริการ e-service อันนี้เป็นไปตามพระราชบัญญัติที่กล่าวถึงมาหลายครั้งแล้วก็เป็นตัวชี้วัดของกรมแพทย์ทหารบกนะครับก็คงต้องขอขอบคุณหน่วยเป้าหมายก็คือโรงพยาบาลกองทัพบกด้วยที่พยายามทำให้เกิดการให้บริการ e-service จะโดยระบบของท่านจะโดยระบบ MedQ ที่เราได้จัดทำ Demo Version ขึ้นมาเพื่อให้หน่วยได้ใช้ ก็ตามนะครับต้องถือว่าผลการปฏิบัติณสิ้นสุดกันยายนที่ผ่านมาซึ่งอยู่ในตัวชี้วัดคำรับรองการปฏิบัติราชการด้วยเรามีโรงพยาบาลกองทัพบกแล้ว33หน่วยที่ให้บริการที่เหลือก็อยู่ในระหว่างที่น่าจะใกล้ๆให้บริการได้ก็เฉียดเฉียด 90% นะครับก็ต้องถือว่า ต้องขอบคุณทุกหน่วยด้วยที่ให้ความร่วมมือในการที่จะมุ่งให้เกิดการให้บริการก็จะเป็นประโยชน์กับผู้รับบริการนั่นเองนะครับอาจจะขยายผลไปสู่บริการอื่นๆในปีต่อไปรวมทั้ง e-service อื่นๆด้วยนะครับถ้าไปมองถึงมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขนะครับจริงๆเราก็เคยไปสัมมนาแล้วก็ฟังมุมของทาง สาธารณสุขที่เขามีมาตรฐาน Smart Hospital ก็จะเห็นว่าคงไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการจองคิวนัดหมายออนไลน์เพียงอย่างเดียวนะครับยังมีบริการอื่นๆซึ่งเดี๋ยวคงต้องมากำหนดกันต่อไปเช่น บริการ Telemed เป็นต้นนะครับที่มองแล้วก็อาจจะไม่ใช่เรื่องยากนักแต่ก็คงต้องดูว่าเราจะทำไปได้อย่างไรจะส่งเสริมให้เกิดขึ้นในหน่วยได้อย่างไร ต่อไปด้วยนะครับ ก็เป็นเรื่องของมุมของผู้รับบริการจริงๆก็อาจจะมีเรื่องอื่นๆซึ่งเนื่องจากว่าให้อยู่ในเวลาที่เหมาะสมก็แล้วกันนะครับหยิบไฮไลท์มากล่าวถึงกันที่เหลือคือเรื่องของมาตรฐานครับการบริการแพทย์ในที่ตั้งมีมาตรฐานขั้นสูง ใน ปี 67 ที่ผ่านไปสิ่งที่เกิดขึ้นท้ายสุดในปี 67 นะครับเมื่อเดือนกันยายนก็คงจะเห็นการ มีความร่วมมือกับทางสรพนะครับสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาลองค์การมหาชนในการเป็น HAC หรือว่าศูนย์ความร่วมมือเพื่อการพัฒนาคุณภาพสถานพยาบาลนะครับ HAC RTA ก็คือ HAC ของพวกเราที่เป็นโรงพยาบาลกองทัพบกทั้ง 37 แห่งนะครับซึ่งจริงๆเราอาจจะมีเครือข่ายอยู่แล้วอย่างเช่นเครือข่ายตาม หลักการของ Area Medical Service เป็นต้นนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็การมี HAC เกิดขึ้นได้ชี้แจงให้กับท่านผู้บังคับหน่วยไปแล้วด้วยว่าเรามุ่งเน้นเรื่องขององค์ความรู้เรื่องของการได้รับการสนับสนุนวิทยากรจากสรพนะครับซึ่งน่าจะทำให้เราสามารถจัดกิจกรรมต่างๆนะครับโดยอาศัยสิ่งเหล่านี้อาศัยวิทยากรจากสรพมาได้ ถูกต้องเป็นระบบมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งก็มีแผนในการจัดการอบรมเพื่อส่งเสริมการผ่านการรับรองการต่ออายุการรับรอง ที่เกี่ยวข้องกับสรพจะเป็น HA หรือว่า DSC ที่เรา ดำเนินการอยู่แล้วเนี่ยอย่าง การอบรมแรกที่น่าจะเกิดขึ้นในเดือนธันวาคมนี้นะครับก็คือเรื่องของพื้นฐานการพัฒนา ระบบราชการขออภัยครับพื้นฐานการพัฒนาโรงพยาบาลนะครับซึ่งก็คงจะเป็นพื้นฐานของ HA แต่ว่าเนื้อหาอาจจะแตกต่างไปจากในครั้งที่แล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมีการกำหนดคุณสมบัติของผู้ที่จะมาเข้ารับการอบรมพื้นฐานของมาตรฐาน โรงพยาบาลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ยังมีหลักสูตรที่อาจจะ เกิดขึ้นอย่างเช่นเรื่องของการบริหารการพยาบาลอันนี้ก็อยู่ในแผนเรียบร้อยแล้วมีงบประมาณแล้วนะครับอาจจะไปดำเนินการกันต่อในช่วงสักเดือนมีนาคมก็จะค่อยๆทยอยดำเนินการไปอันนี้เป็นผลที่เกิดขึ้นจากการที่เราจัดตั้ง แฮกขึ้นมาได้นะครับส่วนเรื่องของมาตรฐานก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีต้องขอบคุณโรงพยาบาลพี่เลี้ยงที่ไปดูแลโรงพยาบาลน้องๆจนเราน่าจะได้เห็นภาพที่โรงพยาบาลกองทัพบกทั้ง37แห่งของเราผ่าน HA ขั้น3ได้นะครับก็คงต้องอยู่ที่การ รักษามาตรฐานการต่ออายุรวมทั้งเรื่องของ DSC ที่ก็มีจำนวนมากยิ่งขึ้นมาตรฐานด้านห้องปฏิบัติการก็เป้าหมายอยู่ที่100ก็น่าจะครบถ้วน รวมทั้งใกล้ๆจะครบถ้วนนะครับรวมทั้งเรื่องของ TDCA นะครับมาตรฐานห้องทันตกรรมก็ทางกองทันตแพทย์กรมแพทย์ทหารบกก็มีการส่งเสริมแล้วก็จะมีโรงพยาบาลนำร่องนะครับที่ไปอยู่ใน Sandbox ที่จะมุ่งเน้นให้เกิดการได้รับการรับรองเป็นอันดับต้นๆด้วยอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ นำภาพรวมมาให้ทุกท่านได้เห็นนะครับส่วนในเรื่องของบริการแพทย์ในสนามนะครับก็ต้องถือว่าได้เห็นภาพของการพยายามส่งเสริมให้หน่วยได้มี ชุดแพทย์เฉพาะกิจนะครับตามแผนของเราอย่างเช่นเรื่องของ MERT เป็นต้นชุด M-MERT ได้มีการประเมินนะครับมีกิจกรรมการประเมินชุด M-MERT อย่างน้อยเราก็จะมีชุด M-MERT เอาไว้ในการปฏิบัติงานในทั้ง4กองทัพภาคอยู่แล้วนะครับรวมทั้งในส่วนอื่นๆที่มีตัวชี้วัดไปให้หน่วยได้มีการเตรียมความพร้อมดังนั้นเมื่อเกิดเหตุนะครับอย่างปัจจุบันก็อย่างที่ทุกท่านคงจะเห็นภาพของการเกิด อุทกภัยนะครับ เรื่องของน้ำท่วมในพื้นที่ภาคเหนืออาจจะรวมถึงอีสานในบางพื้นที่ด้วยก็ได้เห็นชุดแพทย์ของเราที่ก็ต้องถือว่าได้ใช้ประโยชน์จากชุดแพทย์เฉพาะกิจเหล่านี้ในการลงไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งก็ จะมีทั้ง ชุดแพทย์เฉพาะกิจที่เป็นไปตามแผนของเราในบางส่วนอาจจะเป็นความริเริ่มของหน่วยอย่างที่ได้เห็นภาพของ ชุดกู้ภัยทางน้ำของโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักซึ่งอาจจะยังไม่ได้อยู่ใน แผน ทั้งในยุทธศาสตร์ของเราด้วยก็คงต้องกลับมาทบทวนอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับว่าหน่วยก็อาจจะริเริ่มถ้าหากว่าสามารถ ปฏิบัติงานเป็นประโยชน์ได้ก็คงจะได้เห็นการนำมาใช้ประโยชน์ได้จริงด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็คงเป็นส่วนหลักๆของบริการแพทย์ในสนามยังไม่รวมถึงการเสริมสร้างเรื่องของกองพันเสนารักษ์นะครับที่ทางโรงเรียนเสนารักษ์ได้มีการ ส่งเสริมนะครับให้กองพันเสนารักษ์ได้มีการพัฒนาในส่วนของขีดความสามารถต่างๆเป็นการทบทวนไปในตัวมีตัวชี้วัดกำหนดให้ในปีงบประมาณ67ที่ผ่านมาซึ่งก็คงจะมีการเดินหน้าต่อในปี68ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็คงเป็นภาพรวมๆที่นำมาเสนอกันได้ตามเวลาของ EP นี้กันแล้วกันนะครับยังเหลืออีก3เป้าประสงค์ขออนุญาตยกไปในตอนหน้านะครับพบกันใหม่ในตอนที่26ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
โรงพยาบาลกองทัพบกทั้ง 37 แห่งทั่วประเทศ ได้ให้การส่งเสริมสุขภาพและรักษาพยาบาล แก่ทั้งกำลังพล ครอบครัว ตลอดจนประชาชนทั่วไป ปีละกว่า 6 ล้านราย ด้วยเหตุนี้ กรมแพทย์ทหารบก จึงมุ่งพัฒนาคุณภาพโรงพยาบาลกองทัพบกมาอย่างต่อเนื่อง โดยกำหนดเป้าหมายการได้รับการรับรองมาตรฐานต่างๆ ทั้งระดับประเทศและระดับสากล ในยุทธศาสตร์กรมแพทย์ทหารบก และใช้กลไกของเครือข่ายโรงพยาบาลกองทัพบก เป็นเครื่องมือสำคัญในการส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพ เนื่องจากสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาลองค์การมหาชนหรือสรพ.ที่เป็นศูนย์กลางแห่งองค์ความรู้ทั้งปวงในด้านการพัฒนาคุณภาพสถานพยาบาลของประเทศได้ส่งเสริมการจัดตั้งเครือข่ายภายใต้ชื่อศูนย์ความร่วมมือเพื่อการพัฒนาคุณภาพสถานพยาบาลหรือ HAC เพื่อดำเนินการด้านการพัฒนาคุณภาพแก่สถานพยาบาลในเครือข่ายจนเกิดผลลัพธ์อย่างเป็นรูปธรรมในหลายพื้นที่ กรมแพทย์ทหารบกจึงได้ประกาศเจตนารมณ์ขอจัดตั้งศูนย์ความร่วมมือเพื่อการพัฒนาคุณภาพสถานพยาบาลกรมแพทย์ทหารบกหรือ HAC RTA และยื่นสมัครต่อสรพ.จนนำมาสู่การลงนามความร่วมมือระหว่างสรพ.กับกองทัพบกโดยกรมแพทย์ทหารบก HAC RTA จะเป็นกลไกสำคัญของกรมแพทย์ทหารบกทั้งการถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆจากสรพ.ไปสู่โรงพยาบาลกองทัพบกอย่างเป็นระบบตลอดจนการดำเนินกิจกรรมในมิติต่างๆเพื่อให้โรงพยาบาลกองทัพบกทั้ง 37 แห่งสามารถให้บริการอย่างมีคุณภาพตามมาตรฐานสร้างความพึงพอใจความประทับใจและสุขภาพที่ดีของผู้รับบริการพร้อมเป็นส่วนหนึ่งในความเข้มแข็งและยั่งยืนด้านระบบสุขภาพของประเทศไทย